ใครจะคิดล่ะครับว่าอาการบาดเจ็บของนักฟุตบอลหนึ่งรายจะส่งผลกระทบจะเกิดเป็นดราม่าระดับชาติกันเลยทีเดียว หนึ่งในนั้นครับเป็นการได้รับอาการบาดเจ็บของบังโมหรือโมเมดซาลาห์ซุปเปอร์สตาร์ของลิเวอร์พูลเกิดขึ้นในการแข่งขันแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เรื่องราวในครั้งนี้ครับต้องบอกว่าสร้างความกังวลใจให้กับสาวกเดอะค็อปมากเหลือเกินเพราะมันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในการลุ้น สี่ แชมป์ของลิเวอร์พูลครับทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษยูโรปาลีก เอฟ เอ คัพและรวมไปถึงรอบชิงลีกคัพอีกด้วยอาการบาดเจ็บครั้งนี้ครับมันรุนแรงกว่าที่ใครหลายๆคนคาดคิดเอาไว้เพราะจากเดิมครับมีกระแสข่าวบอกว่าอาจจะพักแค่สองนัดเท่านั้นแต่กลับกลายเป็นว่าต้องพักยาวราวๆหนึ่งเดือนเลยทีเดียวเพราะมันจะส่งผลกระทบต่อทัพหงแดงอย่างแน่นอนในการไล่ล่าแชมป์เพราะหนึ่งในนั้นครับบังโมคือคนสำคัญเป็นดาวซันโวของทีมแต่ประเด็นมันซับซ้อนกว่านั้นครับเนื่องจากมันมีดราม่าว่าซาร่าเนี่ยเจ็บไม่จริงเป็นการแสดงหรือเปล่าเป็นพวกที่แบบไม่รักชาติต้องกลับไปช่วยลิเวอร์พูลมากกว่าจะลงเล่นให้กับชาติบ้านเกิดตัวเองซึ่งมันเป็นประเด็นที่บังโมต้องกลับประเทศอังกฤษเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงครับแต่รู้หรือไม่ครับอะไรครับที่เจ๋งที่สุดในเรื่องของคุณภาพไม่ใช่นักฟุตบอลไม่ใช่โค้ชไม่ใช่สโมสรแต่ต้องเป็นนี่เลยครับอาซากิครับราคาเบากระเป๋าหูฟังและอุปกรณ์ ไอ ที พร้อมใช้หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada TikTok และ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาครับดังนั้นวันนี้ครับเดี๋ยวขอบสนาม INSIDE ของเราเนี่ยจะพาไปไล่ไทม์ไลน์กันว่าโมซาลาห์บาดเจ็บได้อย่างไรทำไมต้องกลับไปพักรักษาตัวที่สโมสรและบทสรุปการกลับไปช่วยทีมชาติอียิปต์ยังเป็นไปได้หรือเปล่าครับมาที่ประเด็นแรกเลยครับสาเหตุอาการบาดเจ็บจากทีมชาติโมเมดซาลาห์ครับเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ตั้งแต่ช่วยลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้ สี่ ประตูต่อ สอง ในช่วงวันปีใหม่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมานี้เองครับแน่นอนครับว่าบังโมเนี่ยต้องการพาทัพมัมมี่ของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จรายการนี้ได้หลังเคยอกหักมาแล้วเมื่อ สาม ปีก่อนที่พ่ายแพ้จุดโทษให้กับทัพอย่างเซเนกัลนั่นเองดังนั้นครับซาร่าจึงลงเล่นเกมเปิดสนามให้อียิปต์นัดที่เจอกับโมซัมบิกครับโดยแบกความหวังของคนทั้งชาติที่หวังจะเห็นชาติของพวกเขาเนี่ยเดินขึ้นโพเดียมเพื่อชูถ้วยรางวัลในฐานะผู้ชนะเลิศรายการนี้ให้ได้ซึ่งถึงแม้ครับเกมแรกจะทำได้เพียงแค่เสมอไป สอง ประตูต่อ สอง แต่ซาร่าครับเป็นทั้งคนทำแอสซิสต์และซัดจุดโทษตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำให้ทีมนั้นสามารถเก็บหนึ่งแต้มสำคัญมาครองได้แต่อย่างไรก็ตามครับความคาดหวังของแฟนบอลอียิปต์เนี่ยเหมือนจะพังทลายลงนะครับเพราะระหว่างเกมที่เจอกับกาน่านัดที่สองของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเมื่ออยู่ๆครับบังโมก็มีอาการบาดเจ็บเอามือเข้าไปจับบริเวณแฮมสตริงครับก่อนจะทิ้งตัวลงกลางสนามซึ่งพอแฟนบอลครับเห็นอาการแบบนี้แล้วครับก็ได้แต่หวังว่ากัปตันทีมชาติของพวกเขา จะไม่ได้รับอาการบาดเจ็บร้ายแรงมากนักแต่ท้ายที่สุดครับบังโมก็ได้แจ้งกับทีมแพทย์ว่าเขาไม่สามารถลงเล่นต่อได้จึงต้องออกจากสนามไปในช่วงท้ายครึ่งแรกหลังจากจบเกมครับหลุยส์วิโตเรียครับกุนซือของอียิปต์ได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของบังโมไว้ว่าเราเนี่ยยังไม่รู้ว่าซาลาห์เจ็บแค่ไหนต้องรอแพทย์ตรวจดูก่อนถึงจะรู้ผลแต่แฟนบอลก็พอจะยิ้มออกได้บ้างเพราะมีภาพที่ซาลาห์ครับเดินกลับขึ้นรถบัสได้ตามปกติดูไม่มีทีท่าไม่มีวี่แววถึงอาการบาดเจ็บที่มันหนักเลยครับแถมเจ้าตัวเนี่ยยังสามารถยิ้มทักทายแฟนบอลได้อีกด้วยแรกเริ่มเดิมทีครับดูเหมือนว่าอาการบาดเจ็บของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยไม่น่าจะกังวลมากเท่าไหร่นักรวมถึงทั้งแฟนบอลอียิปต์และแฟนบอลลิเวอร์พูลก็เหมือนจะเบาใจลงได้บ้างเพราะช่วง press conference ก่อนเกมที่อียิปต์จะเจอกับหมู่เกาะเคปเวิร์ดครับทางซาลาห์ก็เดินทางมาร่วมแถลงข่าวด้วยโดยเจ้าตัวครับก็มีสีหน้ายิ้มแย้มเหมือนเดิมครับไม่มีออกอาการเจ็บปวดแต่อย่างใดก่อนจะมีการ confirm ว่าใช้เวลาพักฟื้นเพียงแค่สองนัดเท่านั้นกว่าจะกลับมาลงเล่นได้หากผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายได้สำเร็จแต่สำหรับเจนคอปครับเขาไม่ได้มองว่า reaction ของซาร่านั้นจะเป็นข่าวดีเนื่องจากกุนซือทัพหงแดงรายนี้ครับได้ต่อสายตรงไปหานักเตะของเขาและยอมรับว่ายังไม่รู้อาการบาดเจ็บว่ามันจะหนักหนาเพียงใดต้องตรวจร่างกายอย่างละเอียดกันอีกครั้งเพราะปกติแล้วครับบังโมไม่ใช่นักเตะประเภทที่จะขอออกจากสนามง่ายๆถ้าเจ้าตัวนั้นไม่ได้มีอาการบาดเจ็บที่มันหนักจริงๆโดยมันมีสถิติออกมานะครับว่าหกปีครึ่งหลังสุดที่เจ้าตัวเนี่ยลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเจ้าตัวเนี่ยพลาดลงเล่นให้กับทัพหงแดงไปเพียงแค่สิบนัดเท่านั้นมากันที่ประเด็นถัดไปครับปัญหาเดี้ยงรุนแรงของโมซาลาห์ทำให้เจ้าตัวนั้นต้องเดินทางกลับอังกฤษทันทีอย่างที่บอกครับตอนแรกเนี่ยใครๆก็นึกว่าซาร่าจะพักแค่สองนัดเท่านั้นแต่ที่ไหนได้ครับเรื่องราวครั้งนี้มันกลับรุนแรงมากกว่านั้นเพราะเยอร์เกนคล็อปครับประกาศชัดเจนว่าบังโมจะต้องกลับมาพักรักษาตัวอาการบาดเจ็บบริเวณแฮมสตริงที่สโมสรและพร้อมให้กลับไปช่วยทีมชาติอียิปต์อีกครั้งหากชาติของเขาครับสามารถทะลุเข้าไปถึงรอบตัดเชือกหรือรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จขณะที่สมาคมฟุตบอลของอียิปต์นั่นเองครับก็ได้ออกมาแถลงการยืนยันว่าจะส่งตัวโมซาลาห์กลับไปพักรักษาตัวที่ประเทศอังกฤษเพราะหากได้รับการรักษาตัวด้วยอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ดีและทันสมัยที่สุดจะสามารถช่วยให้บังโมนั้นมีโอกาสกลับมาได้เร็วมากขึ้นเนื่องจากปัญหาเดี้ยงบริเวณแฮมสตริงทางทีมแพทย์อียิปต์มองว่าอาจจะต้องพักมากกว่า สิบสี่ วันซึ่งหนักกว่าที่พวกเขาประเมินเอาไว้ตอนแรกครับเรื่องราวมันเหมือนจะจบด้วยความพึงพอใจทั้งสามฝ่ายนะครับทั้งลิเวอร์พูลตัวนักเตะและทีมชาติอียิปต์แต่มันเปล่าเลยครับมันมีดราม่าเรื่องความรักชาติเข้ามาเกี่ยวข้องถึงขั้นที่ซาร่าโดนด่าด้วยซ้ำว่า ตัวเองเนี่ยทำตัวไม่เหมาะสมกับการเป็นกัปตันทีมชาติอียิปต์ดราม่าเรื่องไม่รักชาติจะเป็นอย่างไรหัวข้อต่อไปเดี๋ยวเราจะไปคุยกันต่อครับต้องบอกครับว่าการออกจากทัวร์นาเมนต์กลางคันแบบนี้เนี่ยมันหลีกเลี่ยงการถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้จริงๆครับไม่เว้นแต่กระทั่งโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ทุ่มเทเต็มที่กับอียิปต์มาโดยตลอดเคยพาทัพมัมมี่ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด มาแล้วทันทีที่รู้ว่าซาลาห์ต้องเดินทางกลับประเทศอังกฤษครับเพื่อไปพักรักษาอาการบาดเจ็บก็มีเสียงกลด่ามากมายครับเริ่มจากอาเมดฮัสซันตำนานทีมชาติอียิปต์ที่ลงรับใช้ทีมชาติไปมากถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่นัดครับถึงกับวิพากษ์วิจารณ์โมฮัมเหม็ดซาลาห์ว่าเฮ้ยไอ้ซาลาห์เนี่ยทำตัวไม่เหมาะกับการเป็นกัปตันทีมชาติเลยเพราะเขาน่าจะอยู่กับอียิปต์ต่อไปถึงแม้ว่าจะต้องเหลือขาเพียงแค่ข้างเดียวก็ตามและลิเวอร์พูลก็ควรส่งทีมแพทย์รักษามาที่แคมป์เก็บตัวของอียิปต์มากกว่าขณะที่แฟนบอลอียิปต์บางกลุ่มครับผู้สื่อข่าวบางคนก็มีการเหน็บแนมว่าซาร่าเนี่ยแหมการละครดีเหลือเกินเจ็บจริงหรือเปล่านะแหมเหมือนเห็นสโมสรเนี่ยดีกว่าชาติบ้านเกิดหรืออย่างไรทำไมไม่อยู่กับทีมไปจนจบทัวร์นาเมนต์ล่ะอีกทั้งยังมีกระแสว่าทีมแพทย์อียิปต์เนี่ยแฉว่าซาร่าเนี่ยไม่ได้อยากกลับอังกฤษเลยแต่กลับถูกลิเวอร์พูลบังคับให้กลับไปพักรักษาตัวจนเรื่องนี้ครับมันส่งผลทำให้เดือดร้อนไปถึงรามี่อับบาสเอเย่นคู่ใจของซาร่าครับต้องออกมาช่วยยืนยันทันทีครับว่าซาร่านั้นมีอาการบาดเจ็บจริงๆและมันรุนแรงกว่าที่ใครหลายคนคาดคิดเอาไว้เหมือนตอนแรกครับอาการบาดเจ็บเนี่ยอาจจะแค่สองอาทิตย์ตอนนี้ครับเอเย่นของบังโมเนี่ยออกมายืนยันนะว่าต้องพักรักษาตัวราวๆ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบแปด วันหรือถ้าตีเป็นกลมๆก็คือเกือบหนึ่งเดือนนั่นเองครับและหนทางที่ดีที่สุดครับหากจะให้ซาร่าหายทันกลับมาร่วมแข่งแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนั่นก็คือการพาซาร่ามารักษาตัวที่ประเทศอังกฤษนั่นเองครับแล้วบทสรุปการรักษาซาร่าจะเป็นอย่างไรครับตามรายงานครับระบุว่าโมฮัมเหม็ดซาร่าครับเดินทางกลับไปที่ศูนย์ฝึกซ้อมแอ็กซ่าในวันพุธที่ผ่านมาและจะเริ่มโปรแกรมการฟื้นฟูอย่างเข้มข้นครับร่วมกับทีมแพทย์ของสโมสรให้ปัญหาอาการบาดเจ็บแฮมสตริงนั้นหายขาดครับเพื่อจะกลับมาลงสนามได้โดยเร็วที่สุดโดยมีเป้าหมายเป็นรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนั่นเองครับซึ่งมันก็มีการบันทึกสถิติไว้ว่าครับอาการบาดเจ็บที่ยาวนานที่สุดในการเล่นฟุตบอลอาชีพของโมฮัมเหม็ดซาลาห์คือประมาณ ยี่สิบแปด วันโดยเกิดขึ้นจากอาการบาดเจ็บเอ็นข้อเท้าในปี สอง พันสิบห้า สมัยที่เจ้าตัวนั้นยังค้าแข้งให้กับฟิออเรนติน่านั่นเองครับดังนั้นอาการบาดเจ็บแฮมสตริงน่าจะเป็นอาการบาดเจ็บที่หนักที่สุดของซาร่าเลยก็ว่าได้แน่นอนครับว่าการกลับไปรักษาตัวที่อังกฤษคงทำให้แฟนหงแดงเนี่ยรู้สึกอุ่นใจแต่นั่นไม่ใช่สำหรับแฟนบอลอียิปต์อย่างแน่นอนครับเพราะพวกเขาเนี่ยไม่ต้องการให้กองหน้าคนสำคัญของเขารายนี้เดินทางกลับไปที่เมอร์ซี่ไซด์แต่กุนซือใหญ่อย่างเจนคอปครับก็ยืนยันด้วยเกียรติของกุนซือลิเวอร์พูลเลยว่าถ้าโมเมดซาร่ายังอยู่ที่แอฟริกามันจะไม่สามารถรักษาฟื้นฟูอาการได้อย่างเหมาะสมพวกเราพาบังโมกลับมาที่นี่ไม่ใช่เพื่อให้เจ้าตัวถอดตัวจากทีมชาติอียิปต์แต่เพียงเพื่อเราต้องการรักษาเขาให้ดีที่สุดเท่านั้นเราตกลงกันหมดแล้วและถ้าอียิปต์ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ซาร่าจะกลับไปช่วยอียิปต์อย่างแน่นอนครับท้ายที่สุดแล้วครับบทสรุปของเรื่องนี้ก็คือการให้ความสำคัญของซาร่าเป็น key man ทั้งลิเวอร์พูลและทีมชาติอียิปต์เชื่อเลยครับว่านักเตะอย่างซาร่าเนี่ยคือคนที่คุณไม่ควรสงสัยในเรื่องความมุ่งมั่นของตัวเขาเลยเขาเต็มที่ทุกนัดที่ลงสนามไม่ว่าจะนามลิเวอร์พูลหรือจะนามทีมชาติอียิปต์เขาต้องการประสบความสำเร็จไม่ว่าจะในนามตัวเขาเองหรือในนามของคนทั้งชาติเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับประเด็นดราม่าของโมเมดซาร่าลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมาได้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ของเราอย่าลืมเลยครับสนับสนุนพวกเราเพียงง่ายๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราและทีมงานขอบสนามทุกท่านวันนี้ผมอ๊อฟแอปต้องขอตัวลากันไปก่อนอยากให้เรื่องหน้า INSIDE ของเราเนี่ยจะมาเล่าเรื่องอะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ เปลี่ยนทุกที่ให้มีแต่ความสุขด้วยหูฟังอาซากิ
ใช้อาซากิเสียงดี เบสแน่น แบตอึดคุ้มค่า หาซื้อง่ายตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ